สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Madam Alice นะคะ ซึ่งวันนี้อลิซก็มาทำคอนเทนต์แบบชิลๆนะคะ ในร้านกาแฟ โอ้โห ต้องบอกว่าอันนี้อยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะถือโอกาสนี้นะคะ ในการได้มาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆเทรดเดอร์ทุกท่าน ใครบ้างนะคะที่ฟังไลน์นี้แล้วอยากปั้นพอร์ต หรืออยากทำให้ตัวเองพอร์ตโตบ้าง มีไหมคะ ถ้าใครมีพิมพ์เขามาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะนะเพราะว่าวันนี้อลิซจะมาแชร์วิธีการค่ะ เทคนิคว่าทำยังไงที่เวลาที่คุณเทรดแล้วคุณสามารถที่จะทำให้พอร์ตเติบโต หรือสามารถที่จะทำให้พอร์ตโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆ บอกลาวงจรของการเทรดได้ได้เสียเสีย หรือบอกลาวงจรของการเทรดแล้วล้างพอร์ต พอร์ตแตกแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเพิ่งติดตามกันฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการนะคะในการที่เราจะปั้นพอร์ตหรือจะทำให้พอร์ตของเราเติบโต สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อน principle หรือหลักการของการทำให้พอร์ตเติบโต นั่นก็คือการจำกัดความเสี่ยงค่ะ หมายถึงว่าอะไร คือคุณจะพอร์ตโตได้ ถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะจำกัดการขาดทุนให้เสียน้อย และขณะเดียวกันเวลาที่เทรดแล้วได้ผลลัพธ์หรือได้กำไร สามารถทำให้ผลกำไรที่ได้แต่ละรอบอะค่ะ มันได้เยอะ ง่ายๆ คอนเซ็ปต์ของการปั้นพอร์ตคือ แพ้น้อย ได้เยอะ ฟังอีกรอบ คอนเซ็ปต์ของการปั้นพอร์ตคือ เทรดเวลาขาดทุน ขาดทุนน้อย แต่เวลาได้ได้เยอะ อืม ซึ่งเทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะสวนทางกันค่ะ คือเวลาแพ้แพ้เยอะ เวลาได้ได้น้อย คนส่วนใหญ่จะทนแดงแต่ทนฟ้าไม่ได้ ฟ้า สิบ จุดปิด ห้าสิบ จุดปิด ร้อย จุดปิดแล้วนะ ฉะนั้นหลักการข้อแรกของการเทรดปั้นพอร์ตคือ ได้เยอะ เวลาแพ้แพ้น้อยหรือแพ้แค่ตามแผน แพ้ตามความเสี่ยงที่รับได้เท่านั้นเอง โอเคไหมคะ อืม ส่วน principle อันนี้คือหลักการก่อนนะคะ ซึ่งถามว่าการที่เราอ่ะจะเข้าใจหรือว่าจะทำให้เราแพ้น้อยเราได้เยอะอ่ะ อันนี้คือหลักการนะ หลักการพื้นฐานอลิซจะบอกเลยว่าเวลาที่อลิซดูแลเทรดเดอร์หรือเวลาที่มีเทรดเดอร์เข้ามาสอบถามว่าเทรดยังไงที่จะได้ผลลัพธ์อะค่ะ อลิซสามารถทำนายอนาคตของการเทรดของคุณผ่านหน้า เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ของคุณได้เลย หมายความว่าอะไร คือรู้ว่าคุณเทรดสไตล์ไหนเป็นยังไงจากการดูประวัติการเทรด ดูในหน้าพอร์ตค่ะ วันนี้เทรดเดอร์ทุกคนหยิบมือถือของคุณเข้ามาค่ะ เปิด เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ซะ แล้วดูประวัติการเทรดค่ะว่าขาดทุนกับกำไรสอดคล้องกันไหม เท่านี้คุณยังเป็นคนหนึ่งที่สมมติเวลาชนะสมมติได้สักสิบเหรียญ แต่เวลาแพ้แพ้ห้าสิบเหรียญแพ้ร้อยเหรียญ อลิซจะบอกว่าคุณต้องเทรดสิบครั้งนะ ถึงจะสามารถที่จะ recover ไม้ที่แพ้แค่ไม้เดียว ฉะนั้นดูหน้าประวัติการเทรดได้เลยค่ะว่าวันนี้ออเดอร์ที่เราเทรดอะเวลาฟ้าหรือหรือเวลาที่ออเดอร์ที่เราบวกเราบวกทีละนิดเดียว แต่เวลาที่เราแพ้เราอาจจะแพ้ cut ทีละครึ่งพอร์ต cut ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยค่ะ บอกเลยไม่ต้องให้หมอดูหรือใครก็ตามทำนายอนาคตการเทรดนะ อลิซทำนายได้เลยว่าถ้ายังเทรดเป็นแบบนั้น เทรดยังไงพอร์ตก็ไม่โต เทรดยังไงพอร์ตก็จะยังแบบไม่อ้วนสักทีอะค่ะ อืม เหมือนพอร์ตลีบ พอร์ตจะยังเป็นโปลิโออยู่อย่างนั้นเลยนะคะ เออ เออ ได้ศัพท์ใหม่เนาะนี่ พอร์ตโปลิโอค่ะ คือพอร์ตไม่อ้วน พอร์ตไม่โต เพราะคุณแพ้ เวลาแพ้เสียเยอะ เวลาได้ได้น้อยนะคะ ถัดไป อันนี้คือหลักการและ principle คือหัวใจค่ะ ใครอยากปั้นพอร์ตนะคะ ทำเรื่องนี้ให้ได้ แต่คนก็จะชอบถามว่า คุณอลิซแล้วจะทำยังไงถึงจะได้แบบนี้ล่ะ เวลาพูดมันก็ดูง่าย เออ แต่เวลาไปทำจริง ไม่เห็นจะง่ายเลย เวลาไปทำจริงกลายเป็นว่า ก็ไปอีหลอบเดิม พ่ายแพ้กับอารมณ์ของตัวเอง พ่ายแพ้กับการคันมือ อยากกดออเดอร์ ฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่าข้อแรกค่ะ วิธีการปั้นพอร์ตข้อแรกค่ะ คือ ไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะ คุณต้องฝึกที่จะหักห้ามใจตัวเอง ไม่ใช่ไปเทรดทุกสวิงของกราฟได้แล้ว คือบางคนอ่ะ อยากจะเข้าทุก high ทุก low เลยค่ะ เข้าทุกจังหวะกับตัวเทรด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า มันก็ได้แหละ มันก็ได้แต่แค่เวลาจังหวะพลาดคุณอาจจะพลาดเยอะ เออ สมมติว่าแบบเราคันมือเลยอยากกดออเดอร์แบบเปิด เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ มาอยากจะเข้าออเดอร์และอยากจะกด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  เวลาที่เราเข้าจังหวะไม่ดี หรือสมมตินะ สมมติคุณเข้า buy ราคา สองศูนย์สองศูนย์ น่ะ เข้าไปแล้วสามรอบ ยังจะอยากเข้าอีก อยากเข้าอีก แม้ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ก็จะไป buy ราคาเดิม ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงคือคุณเทรดได้ในจังหวะเนี้ย มาตั้งหลายครั้งแล้ว ควรจะรอโซนใหม่ราคาใหม่ ไม่ควรจะไปย้ำราคาเดิมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นวิธีการว่าสำหรับใครที่อยากจะปั้นพอร์ตนะ คือเข้าออเดอร์สวยๆ รอจังหวะที่ดีให้ได้ ไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะ ไม่จำเป็นต้องไปเทรดทุกสวิง ไม่ต้องกลัวตกรถด้วยค่ะ เพราะรถเดี๋ยวมันก็มีให้ขึ้นป้ายใหม่ ถึงแม้วันนี้คุณไม่ได้ออเดอร์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มีจังหวะให้เทรด เดี๋ยวในอีก สองสาม วัน เดี๋ยวก็มีจังหวะมาค่ะเทรดเดอร์ ฉะนั้นอาการของการ FOMO หรืออาการของการกลัวตกรถเนี่ย มันทำให้เราสูญเสีย แล้วก็ทำให้เราเข้าออเดอร์ผิดจังหวะ แล้วเวลาที่เราเข้าออเดอร์ผิดจังหวะ เราติดไม้แล้วว่าพอร์ตแดงแล้ว มันจะทำให้จิตใจของเราเริ่มว้าวุ่น เริ่มที่จะอยาก cut อยากจะออกเพิ่ม อยากที่จะเอาคืน เสียเลยค่ะ เรียกว่าจังหวะเสีย เหมือนมันรวนไปหมด เหมือนเครื่องรวนไปหมดเลย ใครเป็นบ้าง ใครเป็นอะไรก็เมนมาได้นะนะ อ่ะโอเคค่ะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะ คือ รอจังหวะที่ดีให้ได้นะคะ ส่วนข้อที่สองในการปั้นพอร์ตเทรดเดอร์ทุกคน คือ คุณต้องเข้าใจ multi time frame และโครงสร้างราคา โครงสร้างตลาด อย่ามัวแต่ไปหาจุดเข้าใน time frame เล็กจนลืมดูภาพรวมของกราฟใน time frame ใหญ่ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากปั้นพอร์ตแต่ว่าคุณ time frame เล็กอย่างเดียวเลยอะแต่ลืมดูอ้าวโครงสร้างราคา time frame ใหญ่เป็นขาขึ้นแล้วนะ แต่ก็ยังจะไปหาจังหวะไป sell สวนตลอดเวลาอย่างเงี้ย หรือเอ้ยโครงสร้างเป็นเบรกแล้วเป็นขาลงแล้ว แต่ก็ยังจะไปหาจังหวะ buy สวนสวนสวนทั้งทางที่จริงๆ เทรดตามเทรนหรือ trend is your friend เนี่ย เทรดตาม volume หรือว่าเทรดตามตามเทรนคุณมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นจะบอกว่าข้อที่สองคือ ดูโครงสร้างราคาดู time frame ดู multi time frame ดู time frame ใหญ่ แล้วก็ย่อยลงมาที่ time frame ย่อย อย่าดูแค่ time frame เล็กนะ อย่าไปหาจังหวะเก็บร้อยสองร้อยจุด time frame เล็ก บางทีคุณอาจจะกำลังเก็บเศษเหรียญตัดหน้ารถบรรทุกอยู่ หรือคุณกำลังขวางกระแสน้ำเชี่ยวอยู่ค่ะ น้ำเชี่ยวชอบเอาเรือไปขวาง แล้วก็แพ้เยอะติดไม้ ทั้งๆที่ถ้าเทรดหน้าเดียวกับกระแสน้ำ คุณมีโอกาสที่จะชนะ หรือว่าโอกาสที่จะ run กำไรสวยๆเฉิดฉายมาก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่สาม ถ้าเทรดเดอร์อยากปั้นพอร์ต คุณจะต้องเข้าใจเรื่องของ อาร์ อาร์ หรือ Risk ต่อ Reward Ratio นะคะ คืออะไรคุณอลิสไม่เคยได้ยินคำนี้ เรื่องนี้สำคัญ มันก็คือเรื่องของ ระยะ อ่ะ risk ก็คือความเสี่ยงใช่ไหมคะ reward คือรางวัล แต่ถ้าพูดเข้าใจให้เข้าใจง่ายๆ ก็คืออัตราส่วนของระยะเวลาที่เราชนะกับเวลาที่เราแพ้ อย่างเช่นสมมุติเราเราแพ้รอบหนึ่งเราแพ้ ห้าร้อย จุด แต่สมมุติเวลาเราชนะรอบหนึ่งเราชนะพันจุด เท่ากับอัตราส่วนของระยะ อาร์ อาร์ คือ หนึ่งต่อสอง คือแพ้หนึ่ง แต่เวลาชนะชนะสอง เข้าใจไหมคะ สมมติถ้าคุณเทรด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง Risk ต่อ Reward Ratio หนึ่งต่อหนึ่ง คือสมมติเวลาคุณแพ้ คุณแพ้ ห้าร้อย จุด เวลาชนะ คุณชนะ ห้าร้อย จุด อันนี้เรียกว่า อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง บางคนบอกคุณอลิสแล้ว อาร์ อาร์ ยิ่งดี ยิ่งหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะพอร์ตโตจริงไหม จริงค่ะ เพราะสมมติคุณมี อาร์ อาร์ ที่ดี เวลาที่คุณแพ้คุณแพ้น้อย สมมติแพ้ สามร้อยถึงห้าร้อย จุด แต่เวลาได้รอบหนึ่งคุณได้พันจุด สองพัน จุด เท่ากับว่าคุณคุณชนะได้รอบหนึ่งอ่ะ คุณมีโอกาสแพ้ได้อีก สามสี่ รอบถึงจะพอร์ตจะกลับมาเท่าทุนนะ เพราะมันหมายความว่าเราสั่งสมกำไรเอาไว้ระยะเวลา เวลาที่เราชนะเนี่ยเราได้รอบใหญ่นะ เวลาที่เราชนะเราได้ระยะเยอะ ฉะนั้นถ้าใครอยากปั้นพอร์ตลองดูเรื่องนี้ของพอร์ตตัวเองค่ะว่าวันนี้คุณเทรด อาร์ อาร์ Risk ต่อ Reward เท่าไหร่ เท่านี้ใครยังเทรด อาร์ อาร์ เป็นกลับกันสวนทางนะ คือสมมุติเวลาชนะได้ สองร้อย จุด เวลาแพ้แพ้พันจุด อันนี้เรียกว่ากลับด้านเลยคือ เรียกว่า risk ห้า เท่า เวลาได้ได้ หนึ่ง เท่า อันนี้นะคะลิบอกเลยว่าเทรดยังไงพอร์ตไม่โตเพราะคุณจะต้องทำคืน ห้า ไม้ถึงจะ cover ไม้ที่แพ้ไม้เดียวอะฉะนั้นส่วนส่วนตัวเนี่ยลิบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ simple นะ basic แต่ส่วนใหญ่เทรดเดอร์จะทำไม่ได้เพราะพ่ายแพ้กับอารมณ์ไม่กล้าถือทนฟ้า ไม่กล้าถือกำไรสมมติบางคนได้ไม้ดีเลยได้ไม้ปลายไส้ได้ไม้ราคาจุดสวยเลยแบบระยะสวิงแค่ร้อยสองร้อยจุด แต่กลัวมีประสบการณ์ในอดีตที่เคยแพ้เยอะๆมาก่อนเราก็เลยไม่กล้าถือ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะแดง กลายเป็นว่าไม้นั้นสมมติลงมา สามพัน จุด ห้าพัน จุด คุณเก็บได้แค่ร้อยจุดอลิจะบอกว่าอันนี้คือการที่คุณใช้ศักยภาพของออเดอร์ที่คุณเข้าไม่คุ้ม หมายถึงว่าไม้ที่คุณเข้าราคาดีเลยค่ะ มีโอกาสที่จะเก็บรอบได้เยอะ แต่เพราะเรา สูญเสียจิตวิทยาการเทรด สูญเสียเรื่องของการเรื่อง อาร์ อาร์ ไปเนี่ย บอกเลยว่าเทรดยังไงก็เหนื่อย เวลาแพ้ก็จะกลับมาแพ้เยอะ แล้วก็เสียจิตเหมือนเดิมนะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่อยากจะเทรดปั้นพอร์ตนะคะ คือ อย่า fix ระยะเวลาค่ะ หมายความว่าเคยเป็นไหมสมมติวันนี้คุณเติมพอร์ตไปแล้ว หนึ่งพัน เหรียญ หมายมั่นปั้นมือมากๆเลย ตั้งใจจริงๆว่าจะต้องได้ปั้นพันเหรียญเป็น ห้าพัน เหรียญอ่ะหรือ สามพัน เหรียญ แต่จะต้องทำภายในหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย บอกเลยว่าการเร่งระยะเวลาหรือการ fix ระยะเวลา นั่นคือตัวอันตรายมากๆสำหรับคนที่อยากจะเทรดเพื่อทำให้พอร์ตเติบโตนะ พอลิจะบอกเลยรู้ไหมคะ ในความเป็นจริงคือเราควบคุมตลาดไม่ได้ เราควบคุมกราฟไม่ได้ เราไม่รู้ว่าจังหวะที่เข้าหน้าเทรดของเราอะค่ะ เขาจะมาเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าจังหวะที่ดีจะถึงเมื่อไหร่ เราอาจจะไม่สามารถได้ออเดอร์ทั้งอาทิตย์ก็ได้ แต่แค่ว่าถ้าจังหวะดีรอบนึง คุณถือระยะ อาร์ อาร์ ที่คุ้ม คุณอาจจะพอร์ตโตภายในช็อตเดียวเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นสำหรับคนที่จะปั้นพอร์ต อย่าไป fix แบบไป fix กับตัวเองว่าคุณอลิสอยากปั้นพอร์ตในหนึ่งเดือนเติบโต ห้า เท่า สิบ เท่าทำได้ไหม อลิสจะบอกว่าไม่รู้ ถ้ากราฟมีจังหวะก็ทำได้พอลิสอย่างที่อลิสเคยทำคลิปก่อนอะว่าใช้เวลา run หมื่นจุดหนึ่งสัปดาห์ แต่มันคือการเข้าหน้าเทรดไง กราฟมาถึงจังหวะที่ที่เราสามารถที่จะ run ได้ เราก็ run ได้ แต่ถ้ากราฟไม่ให้ก็ไม่ได้ค่ะ ถ้ากราฟแบบตลาดช่วงนั้นไม่เอื้ออำนวย ก็ต้องทำความเข้าใจว่า น่าเทรดหรือน่าเล่นในการ run ระยะหรือการปั้นพอร์ตเนี่ยยังมาไม่ถึง ฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะ ถ้าสำหรับใครที่ต้องแบบหืมเอาระยะเวลาว่าขอทำ challenge ตัวเองหน่อย จะปั้นร้อยเหรียญเป็นสามร้อยเหรียญแต่ขอทำหนึ่งสัปดาห์ลิจะบอกว่ายิ่งรีบยิ่งช้า ยิ่งเร่งยิ่งช้า ยิ่งอยากได้เร็วยิ่งช้า ยิ่งแพ้ยิ่งไม่ได้ ฉะนั้นปล่อยใจค่ะเทรดเดอร์ทุกคนทำใจสบายๆทำเหมือนว่าทุนก้อนเนี้ยฝากฝากเอาไว้ จังหวะดีก็เข้า จังหวะไม่ดีก็ไม่เข้า เออนะคะ ลืมลืมไป ถ้าจังหวะดีก็กด จังหวะไม่ดีก็ไม่ต้องรีบเทรด เชื่อเถอะแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของพอร์ตตัวเองค่ะ ที่มันสามารถที่จะเติบโตได้แบบ แบบค่อยๆเติบโตไปอย่างมั่นคงเลยนะคะ ฉะนั้นอ่ะส่วนถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคุณอลิซแล้วถ้าสนใจคอนเซปต์นี้ถือระยะ อาร์ อาร์ ทนฟ้า ทนทนกำไรให้ได้ รอเข้าออเดอร์จังหวะที่ใช่ อยากจะได้เทคนิคแบบนี้เพิ่มเติม อยากจะมีเทคนิคที่หาคุณเทรดคุณอลิซคะหาเทคนิคอะไรที่ อาร์ อาร์ คุ้ม อยากจะรู้มากกว่านี้สอบถามมาได้นะคะ เพราะว่าลิซมีสอน มีสอนเทรด เราก็มีโครงการที่ปั้นพอร์ตนะคะ ไปกับเทรดเดอร์ทุกท่าน เราจะได้ฝึกจิตวิทยาการเทรด จะได้ฝึกเรื่องของการถือระยะทนฟ้าไปด้วยกัน จะได้ฝึกหลาย ๆ อย่างมากในโครงการปั้นพอร์ตที่อลิซกำลังที่จะมีให้กับทุกคนนะคะ ฉะนั้นถ้าใครฟังตรงนี้แล้วเออสนใจนะคะ ก็สอบถามมาในช่องทางการติดต่อที่อลิซทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดีย แล้วก็ได้วิธีการในการที่จะทำให้ทุกคนพอร์ตโตไปด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย